เขาคือนางอามิที่ตอนนี้กำลังจะจมน้ำแต่จู่ๆก็มีหญิงสาวลึกลับมาช่วยเขาเอาไว้แต่เธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาเพราะเธอคือนางเงือกพอตื่นขึ้นมาก็คิดว่าเรื่องทั้งหมดคงจะเป็นความฝันละมั้งกลับบ้านไปเล่าให้ใครฟังก็หาว่าเป็นบ้าแต่จู่ๆสาวคนนั้นก็ปรากฏตัวและพูดว่าได้โปรดให้ฉันเป็นเจ้าสาวของคุณนางามิด้วยค่ะหาพวกคุณคงจะแปลกใจแต่ฉันอยากให้คุณนางามิรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยค่ะไอ้ลูกชั่วนี่เอ็งไปทำอะไรไว้เรียกได้ว่าโดนซ้อมชุดใหญ่ไม่มีพักแต่จู่ๆก็มีชายหน้าโหดปรากฏตัวออกมาและจับทุกคนไปโดดน้ำพอเขาฟื้นขึ้นมาเขาก็พบกับพ่อของเธอคนนั้นแล้วขอร้องเชิงบังคับถ้าเอ็งไม่ยอมแต่งงานกับซันลูกสาวของข้าใครก็ตามที่เห็นตัวจริงของมนุษย์เงือกคนนั้นจะต้องตายเพราะด้วยกฎประหลาดที่ว่าถ้ามนุษย์เงือกเผยตัวจริงให้มนุษย์รู้จะต้องถูกประหารยกเว้นแต่เป็นคนในครอบครัวเขาก็เลยต้องจำใจเป็นเขยนางเงือกแบบช่วยไม่ได้เรื่องนี้เก่าแต่สนุกใครสนใจทิ้งชื่อเรื่องไว้แล้วอ้อเรื่องนี้มีพากย์ไทยด้วยนะ